บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC สวัสดียามมื้อเช้านะพี่นะ เช้านี้ก็บรรยากาศก็จางปางนะ แจ้งจางปาง FC ครับ มายามดางครับ มายามตาข่ายยามดางเฮานะครับ FC ใส่แต่เมื่อคืนนะครับผม เช้านี้ก็มายามเบิ่งนะครับ บ่วงหนูนำ FC นะ แต่บ่วงหนูนี่คือสิบ่มั่นใจดอก เพราะว่าเฮาไปพังหม่องมันอยู่แล้ว มันน่าสิบ่มาละหนูมื้อนี้นะครับผม ลองมาก่อน เงียบกริบเนี่ย บ่มีหยังกอไผ่นะครับผม ตาข่ายดักปลาเฮาคือบ่มีตัวใดจมนะ FC นะ เป็นตาสิได้ปลาจี้บ่เช้านี้นะครับผม ด่างเฮานะครับผมนะ โอ้ย ว่าด่างสภาพบ่ดีปานใด FC นะ ด่างมันแข็ง เอ็นใหญ่ ฮึบ น้ำเต็มนะ บ่วงหนู มีสมัยบ่ส่งบ่วงหนูบ่คือดอก ต้องรอหลายวันดูสถานแล้ว วันเดียวน่าจะไม่ได้ผล เบิ่งแล้วทุ่นลอยบ่จมจักโต FC นะ นะ ผมก็ลองเบิ่งนะ FC ไปครับผม มาลุยกัน FC มิดใส่ไม้ มิดใส่ไม้ ปลาโถ่ มีปลาจักตัว มีปลาตัวเดียวเขาหลอก เฮ้ย ด่างบ่ดีสิ ยามไม่ขาด มิดซีรี มิดซีรี ไม่ผ่าน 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 ปลาสองตัว เอฟซี นะ ปลามูตัวหนึ่ง ปลาขาวตัวหนึ่ง เออ ทีนี้ก็น่าจะต้มมาม่าแล้วมันนะครับผม โอ้ ปวดท้อง ปวดท้องแล้ว โอเคเนาะ เดี๋ยวเหลือผืนนึงครับ ผืนนึง เหลือหนึ่งผืน มา อีกเหลืออีกผืนนึง เอฟซี นะ เป็นตาสิได้พอมีปลาจี้บ่เช้านี้ เอฟซี ตัวแรกได้ปลาสองตัวนะครับผม ปลาเถอะ นี่คักแท้วะ ตัวนี้จะเป็นไงบัดนี้ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งดู เบิ่งดู สิเหี่ยวอีกบ่ เบิ่งทรงแล้ว ทรงบ่คืออีกสิ มิดใส่หม้ออยู่นะ ว้าย บ่มีปลาแล้วจังได๋วะ อ่ะ สู หรือว่ายังไม่ยกไม่รู้บ่ หึ มายก มายกกัน จบกันที จบกันที ปลาด่าง มีในกอไผ่ ไม่มีในกอไผ่ มีกอไผ่เสีย เลย ประมาณไหน เอ้ย จบไปที่ FC นี่ได้ปลาสองตัว ก็รอ ด่างบ่พัน เอา โอเค FC นะ ก็บ่หมาน ตัวนี้บ่หมานนะครับผม บ่คือนะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม FC นะ ได้บ่ได้ก็ให้เบิ่งกันนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ